สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Suzuki GSXR สี่ร้อย นะครับ หรือรหัสที่ลงท้ายว่า อาร์ เจ็ด เป็นรถตระกูล สี่ร้อย ซีซี สี่สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ เป็น สี่ร้อย ตัวสุดท้ายของ Suzuki เลยก็ว่าได้ GSXR สี่ร้อย เนี่ย อาร์ เจ็ด ผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช้รหัส อาร์ เจ็ด เป็นรหัสสุดท้าย เครื่องยนต์มีแรงม้าถึง ห้าสิบเก้า แรงม้า ใส่โช้คหน้าหัวกลับ ปรับแฟริ่งใหม่ทุกอย่าง หลังจากปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เครื่องยนต์ของ อาร์ เจ็ด เนี่ย ก็ถูกปรับให้แรงม้าลดลงเหลือ ห้าสิบสาม แรงม้า มันเป็นกฎระบบในเรื่องของไอเสียในสมัยนั้นนะครับ โอ้โห ความหล่อของ Suzuki อาร์ เจ็ด ในยุคเก่าๆนะ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นไฟกลมแบบนั้น แต่มา สี่ร้อย ตัวสุดท้ายเนี่ย พัฒนาเป็นไฟกลมคู่ และก็มีโคม มันเป็นเสน่ห์จริงๆนะ ดูดิ นี่คือ สี่ร้อย ซีซี นะ แต่คือ สี่ร้อย ซีซี ที่ขนาดมันเกือบเท่าตัวพันร้อยของผมอะทุกคนดูดิ ขนาดเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ อือหือ สุดยอด อ่า ตอนนี้ผมอยู่กับ Army อาร์ เจ็ดนะครับ
ครับผม
เอ้ย ผมถามหน่อยว่า ไปได้คันนี้มายังไง
มีพี่ชายคนหนึ่งพาผมไปซื้อมาครับ
ใช่เหรอครับ ไปอยู่ อยู่ที่ไหน ไปได้มาจากที่ไหนครับ
เอ่อผมได้มาจาก คนเก็บรถคนหนึ่ง
อืม
อยู่แถวสายไหมครับ
อ๋อ อยู่แถวสมัยก็อยู่ในบริเวณกรุงเทพใกล้กัน
ใช่ครับ
อืม รูป พอ พอเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างสำหรับคันเนี้ย ทำไม ทำไมถึงเลือก เลือก เลือก อาร์ เจ็ด อ่ะ
รู้สึกว่ารูปทรงแม่งสวยมากอะ ถ้าเทียบกับ
ใช่ไหม
คือผมเคยขี่ ซี บี อาร์ สี่ร้อย มา
อ่าครับ
แล้วพอมาเจอเนี่ยคือแม่ง ต่างกันเลย
ต่างกันในเรื่องของ
ดีไซน์มันอันนี้มันจะโฉบกว่าเยอะเลยครับ
ใช่ครับผม
ถ้าซี บี อาร์ มันจะดูโบราณไปหน่อยนะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่พูดถูก พูดถูก
แล้ว คือผมชอบคันนี้มากกว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย เนี่ย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นซูซูกิ
ครับ
มันก็จะเวลามันก็จะดุดันกว่า
ดุดันกว่า
แรงกว่า
ตาม ตามสไตล์
คนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ซู
เย้ ถือ ถือ ถือว่าถูกใจไหมคันเนี้ย ถือว่า ถือว่าถูกใจไหม พอใจยังตอนเนี้ย
ถูกใจครับพอใจแล้วตอนนี้ เป็นสี่ร้อยที่น่าขับที่สุดแล้ว
เครื่องยนต์จบ เป็น สี่ร้อย ที่น่าขับ
ใช่ครับ
พี่ผมรบกวนอาร์มี่ลองคอมให้ดูหน่อยได้ไหม เอ้ยต้องเสยผมไม่งั้นไม่เหมือนพี่หลิวนะ เฮ้ยผมว่ารูปทรงมันกำลังโอเคนะ เวลาขับในกรุงเทพนี่คือน่าจะแบบ
ก็
มุดง่ายด้วยนะ
ก็มุดง่ายครับแต่ว่ามันก็จะเมื่อยหน่อย
เมื่อยนิดนึงด้วยความที่มันเป็นอ่าเป็นสี่ร้อยตัวแข่งนะ เกือบเกือบจะเทียบเท่าเลพิก้าในสมัยนั้นเลย
งานก็จะต่ำ
ครับถ้าท่าน
พักเท้าก็จะสูงหน่อย
อ่าใช่สังเกตว่าอ่าช่วงแฮนด์เนี่ยจะพอดีกับหัวเข่าเลยเนี่ยคือความเมื่อยเลย ลองสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังได้ไหม
ได้เลยครับ
อุ้ยสตาร์ทง่ายอ่ะ
สตาร์ททีเดียวติด
สตาร์ทง่ายอ่ะเขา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 จะดังแบบว่าสุภาพนะ
ใช่ครับจะดังแบบผู้ดี
ดังแบบผู้ดี
ดังแบบผู้ดี
ตามสไตล์ อาร์ม อาร์ เจ็ด
ครับ
ผมว่ารูปทรงเขาโอเคนะ ออกแบบมานะ ผิดจากเมื่อก่อนที่ว่าจะเป็นไฟกลมแบบแบบนั้นอะนะ
จะดูโบราณไป
อันนี้เป็นอลูมิเนียมไหม
ใช่ครับลองดู
อันนี้ก็เป็นท่อลมตัวโฟ
โอลง ตัวโฟ
ram air ที่ว่าดูดลมเข้าช่องนี้นะ แล้วก็ไประบายข้างในเครื่องวนเข้าคาบูนะครับ วนเข้ากรองอากาศเฮ้ยผมว่า ผมว่าเสียงมันก็โอเคนะโอ้โหโหดมาก โหดมากอ่ะ
เร้าใจ
กูบอกให้เบิ้ลเบาๆมึงเบิ้ลซะแรงเลยสักกูตกใจเลย
เสียงเป็นไง
โหด
โหดป่ะ
เสียงโหดมาก
ตกใจเลยป่ะ
ฮะ
ตกใจเลยไหม
ไม่แม่มึงจะด่าไหมเนี่ย
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเราสนิทกับแม่นะครับ
ไม่ด่าไม่ด่า
แต่ว่าเมื่อกี้เสียงมันดุมากเลยนะ เสียงมันโหดมากเลยนะ
เสียงมันโหดมาก
เฮ้ย มันคือ สี่ร้อย ที่ถือว่าในตอนนั้นถือว่าน่าจะเร็วเร็วมาก ก็ระดับหนึ่งนะ แต่ที่สืบๆมาเนี่ย มันมันแรงกว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อีก แต่ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ในเรื่องของ พวก Honda พวก วี เอฟ อาร์ เนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของทางโค้ง
เข้าโค้ง
แต่อันนี้คือสิ่งทางตรงอ่ะพูดกันพูดง่ายๆว่าตัวนี้คือสิ่งทางตรงเลยนะครับ
ครับ
เป็นตัวที่คุมยากนิดนึง แล้วก็ดื้อโค้งนิดหน่อย แต่ถ้าอ่าเราปรับความเข้าใจกับรถได้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะชินไปเอง มันก็จะเราต้องปรับหารถอะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรนะ คันนี้ก็เดิมๆ แล้วก็ท่อใบหนึ่ง นี่ก็จะเป็น twin disc นะครับ disc คู่ แล้วก็เป็นระบบโช้คหัวกลับในคลาสสี่ร้อย น่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่เป็นหัวกลับ แล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น fairing เนี่ยเขาตัดเป็นช่องลมเนี่ยมันดูสปอร์ตมากเลยนะ มันดูดีอะนะ โอเค คันนี้การขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ท่อนุ่มนะ โอ้ ดึงมาก ดึงมาก ความรู้สึกคือแบบ เฮ้ย มันใช่ สี่ร้อยเหรอวะ มันใช่ สี่ร้อย จริงๆเหรอวะ
สี่ร้อย